คนเหมือนกันเนาะคนบ้านเรา
ใช่
ถึงไม่รู้จักกันก็ไม่เป็นไร อนาคตก็ต้องรู้จักอยู่ดี
เขากำลังคิดว่าย้อนหลังนะเขาจำเสียงของลี่จู
เสียงเหมือนเดิม
เออเสียงคล้ายๆเดิมเสียงเสียงอย่างเงี้ยเสียงคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเสียงวันนี้ทุ้มขึ้นหน่อย
เขาจะไปเขาจะไปจำไปจำกับ
ไอ้กิติมา
ไอ้น้อย
ฉันสนิทไอ้กิติมา
น้อย
เออกิติมาโรงเรียนอุบลไอ้อะไร
ไม่ไม่
ไอ้โรงหนังอุบล
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
เชิญนะคะ
สี่สิบมาละสี่สิบลบออกอ่าสามสิบหกค่ะ
เชิญนะคะ
เชิญเลยนะคะกำลังเลือกอาหารค่ะ
คนนี้กำลังเลือกอาหารอยู่
ค่ะคนคนพิเศษคนแดนไกลกำลังเลือกอาหาร
เขาแยกสั่งนอกมันจะกินหลายอย่างมาทำพื้นฐานฐานะให้เรียบร้อย แต่ละคนก็แบ่งแบ่งแบ่งกันไปไม่ทะเลาะกันพี่น้องรักกัน
รักกัน
นี่แหละอันนี้เป็นบุญ
พ่อแม่สอนดีเนาะ
สอนมาดีคือพี่น้องเกิดมาในบ้านเดียวกันเนี่ยรักกันสามัคคีกันช่วยเหลือปองดองกันเป็นบุญของเขาเป็นมีบุญมาเกิดร่วมกันแต่ถ้าบ้านไหนลูกเกิดมาทะเลาะเบาะแว้งตีรันฟันแทงฆ่ากันอ่ะมันมีบาปมีกรรมมาเกิดร่วมกัน
อย่างพวกรวยๆเนี่ยก็ฆ่ากันเนาะ
อย่าง ธรรมวัฒนะมันฆ่ากันเนี่ย
ก็เจ๊ง
นั่นแหละมันคือมี
ไหนไหนเอาแนะนำตัวไม่ได้เรียนด้วยกัน
ก็ยังมา
เออดีใจดีใจ
ดีใจเนี่ยแหวนเนี่ยเป็น
ผู้ใดลงสื่อ
เอาแหวนสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าใช่อยู่ไหนจ้า
อยู่ม สัมภาษณ์มาแล้วค่ะเพื่อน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 ๆมากินข้าวเร็ว
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเด้อ มาเด้อมาเด้อ
ๆแจกขนมค่ะเพื่อนเพื่อนมีขนมมาสิบห่อด้วยเพื่อนเออขนมโบราณอร่อยที่สุดในโลกขนมเปี๊ยะเพื่อนมามีแค่สิบห่อสิบคนแรกจะได้รับคนละห่อคนที่สิบเอ็ดไม่มีเด้อคนนี้มอง
ตาไม่เปลี่ยนเป็นหนามา
ท่านประธาน
แต่ว่าเธอนี่เปลี่ยนเนาะ
จากที่
เปลี่ยนเปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนบ่
อ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นแต่ก่อนก็ตัวจอย
โอลี
ตัวน้อยๆได้ขาวๆ
มีหลานอยู่ประจำ
ตอนนี้อ้วน
ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ
ตอนนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์
ผมมาแม่
จับกันไกลอะไรกัน
มีว่าจะไปซอยผม
เออมาพอดีเป็ดปักกิ่ง
มือหยิบเลยน่ะเนื้อ
รัชนีจะมาไหมรัชนี
โอ้ติดต่อบ่ได้
เพิ่นเออเพิ่นเอาลงในไลน์นะเพิ่นเอาลงในไลน์นะอาหารวันนี้
เพื่อนจะแบบนี้เด้อแล้วเพื่อนก็จะเพื่อนก็จะเอาใส่ชิ้นหนึ่งเลยเหรอ
เออนี่กินไม่กี่
หาหมอ
หาหมอ
เป็นอะไร
เออแต่จะไปเที่ยวมานู่นแหละ
หมออะไร
ไปเที่ยว
เป็นยังเป็นยัง
ไม่สบายเป็นไข้
อ๋อไม่ใช่โควิดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปตั้งแต่ไปเบตงมาแล้ว
มันบ่ได้พาคอน
เบตงไม่ใช่ไปไปทำ
มันไปเบตงแล้วมันก็ไปโคน
ไปยะลา
พี่ลีแซ่พี่ลี
แม่ราคาคุยเด้
บ่เออแซ่พี่ลี
แซ่มันเปลือกบาง
เอาเอาวิดีโอให้ลี่จูเบิ้งเลยบ่
มันมันพอดี
เมื่อที่ห้าอยู่หัน
พอดีข้าม
เออมันบ่แต่ว่าการให้มัน
มันดูแล้วก็ลงไปในไลน์
ไม่เขาไม่ได้ดู มีพ่อได้ดู
วิดีโอยัง
ที่วันนั้นมาไง
มือร่วมรุ่นครับ
อ๋อดูฉันดูทุกคลิปเลยเนี่ยเย็นๆสองคนร้องเพลงกันสะบัดเลย
เอาเหรอ
ร้องตั้งแต่
นั่นนั่นพูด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 นั่นได้ที่
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นขนมเปี๊ยะจากเอ่อมกสวยนะคะ อร่อยที่สุดในสามโลกเลยค่ะ
ไม่หวาน
ย้ำอีกทีนึงไม่หวานมาก อร่อยที่สุดในโลกวารินถนนอะไร
โรงแรมเจริญสุขวา
โรงแรมเจริญสุขวารินค่ะ คนอยู่อุบลไม่รู้จักนะเออแต่ให้คนกรุงเทพซื้อมาให้กินนะ
เที่ยววันเลยเที่ยววันเลย
เออโอ้โหยี่หลี
รู้จัก โอ้มันไม่รู้ว่าเพื่อนจะมา
เป็นยังคือฟ้าง
ว่า ลูลูดจุฟ้าเลี้ยงหลาน
ไม่ไม่พวกเราเขียนอยู่บนไลน์กันหมดอยู่แล้วล่ะ
ส่วนมัน
ไลน์ไม่ต้องเขียน
โดยส่วนโตกับสามเที่ยว
มันเป็นญาติ
สุดท้ายมันถ่ายรูปหลานมามันบอกคอยเลี้ยงหลาน
จูฟาร์มจูฟาร์มไม่มีขา วันนี้ขาดขาเยตู้พรสวรรค์
ยายตู้พรสวรรค์ไม่มา
ได้ตู้ตอบก่อนได้ตู้ติดธุระ
เออ
เพราะเปิดมาไล่
นี่ฝั่งผมนี่ฝั่งผม
มาเลี้ยงหลาน
นี่
ก็เลยสรุปเลยว่าคุณบ่มา
อ่ากล้องอยู่ตรงนี้อ่าอ่าเซเซฮัลโหลชีรวย
ชีรวยชีรวยหล่อนทำไมไม่มาจ๊ะรวยตลอดเลยนะหล่อนน่ะ
วันนี้มีเพื่อนใหม่
อ้าว
ลงชื่อเป็นคนแรกแต่ไม่ยอมมาเลยนะ
ชีรวยกับชีรวย
ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ชีรวย สวัสดีค่ะ
อ้าวเธอ
No comment
ไปตั้งใจมาจากกรุงเทพ
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดแห้งขึ้นมา
ปิดไปแล้วกล้องปิดไปแล้ว
กล้องปิดไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ปิด
ไม่ปิดบอก
มันเซ็ตหน้าจอ
โอ้ย คือหนอนแห้งเด้อคือบ่มาแม่ชี่โอ้ยเดี๋ยวสิจำวัดโดนหลายจำวัดโดนหลายแล้วว่าสิได้เป็นเป็นเป็นพระโพธิสัตว์เด้อเออ
ที่ได้กอใช่ผ่าขาวก็มันละ
นี่ไงนี่
เพราะได้คืนต่ออยู่
นี่ไงลิจูพอเราแตะปุ๊บ
เพราะเพราะได้คืนต่ออยู่เนี่ยเมซี่
มันเซ็ตหน้าจอ
ปั้นน้ำชามให้ละ
กล้องนี่ก็จิ้วหลิวดี
โอ้ ยกโป้ ยกโป้ก่อนยังรักนะ
เรียบร้อย
อ่าฉันถ่ายหน้าใกล้ๆเธอ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะที่รัก สบายดีนะคะ ตัดจริตหลาย
โอ้เสาดีสามนิ้ว
สามนิ้วสามนิ้ว
ฉันก็สามนิ้วฉันกี่นิ้วยกทุกนิ้วเลยนะคะ
เฮ้ยคนนี้ติดติดคุกหมด
เนี่ยสามนิ้วสามนิ้ว นี่ก็สามนิ้ว
ถือไว้เฉยๆอ่าถืออย่างนี้โอเค
สามนิ้วสามนิ้ว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งมัน
สายเลยสาย
อ๋อสายก็ได้ สายก็ได้
เพราะว่ามันเคลื่อนไหว
โอเคขอบคุณเพื่อน
เฮ้ยมันมีไม่ใช่คนวะหนึ่ง